มีข่าวต่อไปมีอะไรบ้างอ่ะ
ไปพูดถึงข่าวต่อไปดีกว่านะ เกมนี้บอกเลยเกมถนัดผมเลย ข่าวเกี่ยวกับเกม Dota 2
เดี๋ยวตามคิวเนี่ยมันต้องเป็นทางด้านของกันดั้มไม่ใช่เหรอ
อ่ะเหรอกันดั้มเหรอ อ่ะมันก็จะเอา Dota 2 อ่ะ
เอาแล้วเก็บไว้เดี๋ยวถ้าดูใครอยากจะดูเดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวตอนท้ายมาแน่นอนอ่ะ
กันดั้มก็กันดั้มวะ
ต้องบอกก่อนนะว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจก็เพราะว่าทางด้านของ Sunrise นะครับเขาได้ไปจับมือร่วมกันกับ Legendary ก็รวมไปถึง Netflix ด้วยจะทำเป็น
โอ้
Gundam Live Action เพราะว่าณปัจจุบันเราจะเหมือนเกมหลายเกมนะครับรวมไปถึงการ์ตูนหลายเรื่องเหมือนกันที่เอามาทำเป็นแบบเวอร์ชั่นคนแสดงแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับอย่างล่าสุดที่เราเห็นก็จะเป็น
ครับ
Monster Hunter นะครับที่เอามาทำ
อันนั้นเรียกประสบความสำเร็จเหรอ
ไม่เรียกนะน่าจะโดนด่า
เออ
หนึ่งอ่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงที่แบบไม่พูดเลยไม่ได้เนี่ยก็ต้องเป็น Death Note อย่างงี้ Death Note นี่ดังจริงนะ
ใช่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 
บางคนที่เคยดูแต่ Live Action ด้วยไม่เคยอ่านการ์ตูนก็มี
ซึ่งทางด้านของกันดั้มเองในปีนี้ก็ทำเหมือนกันครับ อย่างที่ผมบอกไปครับเขาจับมือร่วมกับค่าย Legendary ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนครับว่า Legendary คือค่ายทำหนังที่ก่อนหน้านี้ทำหนังประมาณเนี้ยพวกแบบว่าเป็น Live Action เนี่ยเยอะๆมาประสบความสำเร็จเยอะพอสมควรอย่างเช่น Godzilla หรือแม้แต่ King Kong Godzilla vs King Kong เนี่ยเขาก็เป็นคนทำนะครับ
ไอ้ที่เพิ่งเข้าโรงเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับที่เพิ่งตายไปเข้าโรง เทปแรกก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับมุกยังไม่เข้ากัน
เข้าโรงโอ้โหอะไรวะ
ก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างได้รับความน่าเชื่อถือนะกับค่ายนี้นะครับที่มาทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทำมาค่อนข้างดีทีเดียวรวมไปถึงค่ายนี้ยังเคยทำเรื่อง Pacific Rim ด้วย Uprising นะครับซึ่งเป็นภาคที่โดนคนด่ามากที่สุดเลยทีเนี้ยแฟนๆเนี่ยเขาก็เลยโดยเฉพาะแฟนๆกันดั้มนะครับเขาก็เลยเหมือนพูดประมาณว่าแบบเนี่ยอยากจะให้ทำดีๆหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องกันดั้มเนี่ยมันมีจุดเด่นที่เนื้อเรื่องมันไม่ใช่แค่เอาหุ่นยนต์รบมาสู้กันอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นขอเท้าความไปไอ้เรื่องที่ว่าโดนด่านี่โดนด่าเยอะเพราะอะไรฮะ
อ่ะ โดนไหนคืออย่างนี้โดยปกติแล้วเนี่ยหนังที่ทำมาจากพวกเกมพวกเนี้ยหรือว่าตัวพวกการ์ตูนอย่างเงี้ยเขาจะมีพื้นฐานโดนด่าอยู่แล้วเขาบอกว่าพวกค่ายหนังพวกเนี้ย
ไม่เข้าใจเกมไม่เข้าใจการ์ตูนหรอก
ใช่ ไม่เข้าใจเกมไม่เข้าใจการ์ตูนหรอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเอามาทำเพราะว่าคิดว่ามันขายได้แน่ๆ
อ่า
เพราะคิดว่ายังไงพวกแฟนคลับที่มีที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่ในยังไงก็ต้องดูเหมือนบังคับให้เขาดูอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้พอทำออกมาแล้วมันไม่ดีเนี่ยก็เลยมักจะโดนด่าอย่างที่เราเห็นใน
เออ
Dragon Ball Evolution
โอ้โห เออ
ที่ผมจำได้เลยผมจำได้ตอนป .4 ป .5 เนี่ย
หนังแม่งกี่ปีมาแล้วเนี่ย
นั่งดูอยู่แม่งแทบจะเอาตีนถีบหน้าผู้กำกับเลยทีเดียวกลายเป็นว่ากันดั้มเนี่ยก็เลยเหมือนกันครับเขาก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเอามาทำเนี่ยจะเอามาเหมือนทำแบบมายำให้มันดูแบบสำหรับเด็กหรือเปล่าคือเอากันดั้มเอาหุ่นยบเนี่ยมาสู้กันเฉยๆไม่สนใจเนื้อหาอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกันดั้มมันมีจุดเด่นในเรื่องของเนื้อหาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของสงครามเรื่องของอุดมคติเรื่องของสันติภาพการอยู่ร่วมกันของความแตกต่างของมนุษย์เห็นไหมหนังมันลึกซึ้งมันลึกซึ้ง
เออ โอ้โห
พี่เคยดูไหมเนี่ย
เคย
ยังไงในความทรงจำของ
โอ้โหกันดั้มตอนนู้นที่ผมดูนี่คือมาถึงแบบว่ากันดั้ม A กันดั้ม B นี่ตีกันเลยเชงชงเชง
สไตล์เนี้ยโดนด่าชัวร์ <laughs> คือถ้าเป็นผู้กำกับมาโดนด่าชัวร์จริงๆ
หมดอนาคตแล้วกูเนี่ยเล่นอย่างนี้แฟนกันดั้มขออภัย
<laughs> อันนี้โดนผมไม่เกี่ยวนะนี่ผมไม่เกี่ยวนะ
กราบ แต่ว่าถ้าข้อมูลผิดนี้ด่าไอโชว์ได้เลย
เขางี้
ผมเฉย
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้กันดั้มเนี่ยเป็นเหมือนกับ Pacific Rim ใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกใช่ไหมหนัง Pacific Rim
แปซิฟิก
แปซิฟิก
แปฟิสิก
แปลฟิสิกส์
แปฟิสิกเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมกูอ่านไม่ได้วะ
แปลฟิสิกส์แปลเคมีแปลชีวะเลยไหมแปซิฟิก
แปซิฟิก
คาบสมุทรแปซิฟิก
คาบสมุทรแปซิฟิกโอเค
ถ้าฟิสิกส์นี่คือวิทยาศาสตร์
แล้วพี่จะให้ผมตอบยังไง
แปลเคมีชีวะ
โชชงมาแทนดิเหี้ย เข้ามาแทนพี่แม็กนี่
ไหวไหม
Pacific Rim
นี่กูเหมือนกูมาเป็นแบบบอทที่แบบเอ้ยอ่านว่ายังไงวะอะไรให้
Pacific Rim นะครับภาคแรกเนี่ยจริงๆภาคแรกเนี่ยได้รับคำชมนะครับว่าสนุกแล้วก็มีเนื้อหาที่โอเคเลยแต่พอมาภาค2ครับค่าย Legendary เนี่ยเขาได้รับต้นทุนเหมือนกับว่าได้รับทุนเงินมหาศาลจากประเทศจีนก็เลยเหมือนกับว่าทำหนังเพื่อเอาใจคนจีนหน่อยซึ่งเป็นหนังสไตล์แบบว่าสู้กันชงชางชงชางแบบสู้กันอย่างเดียวภาค2เนี่ยค่อนข้างที่จะโดนคำวิจารณ์แบบว่าแย่มากๆแฟนคลับกันดั้มเนี่ยเขาก็เลยกลัวว่าเอ้ยถ้าหากว่าทางด้านของ Legendary เอามาทำเนี่ยจะเป็นแบบ Pacific Rim ภาค2หรือเปล่าผมอ่านชื่อถูกใช่ไหมโดยอันนี้ถ้าเอาในมุมมองของการตลาดนะครับไม่ว่าแฟนคลับเนี่ยจะแฟนพันธุ์แท้หรือแฟนปกติเนี่ยจะด่าแค่ไหนก็ตามยังไงคุณก็ต้องไปดู
ก็ต้องลองสักหน่อยอะถ้ามันดีก็ดูอยู่แล้วเสียงดียังไงก็ต้องเข้าไปเก็บเป็นประสบการณ์สักครั้งเสียงไม่ดีก็ต้องไปดูเฮ้ยมันห่วยจริงป่าวะ
นะ ใช่ ใช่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 โดยก่อนหน้านี้นะครับหนังที่ถูกทำออกมาในสไตล์นี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบว่าแย่ๆนะแต่ว่าสร้างเงินได้มหาศาลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ต้อง
Resident Evil
อ๋อ
ซึ่งภาคหนึ่งโอเคภาคหนึ่งนะโอเคนะทุกคนโอเคพอภาค2ภาค3มาเริ่มโดนด่าเยอะๆเรื่อยๆแล้วแต่ว่าถึงแม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบมากๆแต่เงินน่ะเอ้าคนดูเว้ยเพราะว่ามีคนดูไงเขาสร้างเงินได้นะ
ถูกต้อง โอ้โหก็คนลงทุนก็บอกว่ายิ้มอ่ะ
ก็คือ
มันคุ้มกับที่ลงทุน
ใช่ก็คือคนก็เลยทำหนังไปเรื่อยๆนะครับเดียว
ด่าได้ด่าไป
จริงๆข่าว Gundam Live Action เนี่ยออกมาแล้วประมาณ2ปีครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยความที่ซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่
อ่า
นะครับมีเนื้อเรื่องเยอะมันก็เลยทำให้หลายฝ่ายเนี่ยต้องค่อนข้างคุยกันละเอียดทีเดียวและอย่างที่บอกไปครับ Gundam Live Action เนี่ยเขาไม่อยากให้ออกมาเหมือนกับเรื่อง
แปซิฟิกริม โอ้โหอยู่ดีโยนมาไม่ทันตั้งตัวตกใจเล็กน้อย
นั่นแหละครับ อย่าง Sunrise ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองก็จะมีตัวแทนของตัวเองใช่ไหมครับ Legendary ก็จะมีผู้กำกับโปรดิวเซอร์ของเวอร์ชันของตัวเอง
อืม
Netflix เนี่ยก็จะมีของตัวเองแล้วก็เอามาคุยกันว่าจะทำแบบไหนให้มันลงตัวซึ่งโปรดิวเซอร์หรือคนทำหนังเบื้องหลังที่ออกมานะครับมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาวบอยเตอร์คาวบอยเตอร์คาวบอยเตอร์เนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่ง
คาวบอยเตอร์เลยเหรอ
Sunrise ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผลงานที่เขาเคยทำออกมาก็คือ Pikachu Detective
อ๋อเฮ้ยของดีเลยนะ
ก็คือไอ้หนัง โปเกมอนนะครับที่เป็นภาคเวอร์ชั่นที่แบบมาเป็นนักสืบค่อนข้างได้
เออ ไรอันเลยโนสักป้าบไหมล่ะไอ้เย็ด
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเอ้ยหนังไงอ๋ออย่างนั้นนะ
เออ สักป้าบไหมล่ะไอ้เย็ดแม่ม
<laughs>
มีอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย แล้วทีเนี้ยคือตัวหนังอ่ะมันค่อนข้างได้รับความนิยม แต่ว่าไอคนที่ชื่อว่าคาร์ลบอยเตอร์เนี่ยคือหนึ่งในผู้สร้างหนังที่ชื่อว่า Pacific Rim Uprising ภาค
เออ
2 ที่ทุกคนเกลียดกันนี่แหละครับผม นี่แหละเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ มึงเอาบักนี่มาทำหนังที่กูไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยครับมันก็เลยถูกข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเอาคาวบอยเตอร์มาทำเนี่ยมันจะดีเหรอแล้วที่สำคัญคาวบอยเตอร์เป็นตัวแทนของฝั่ง Sunrise ซึ่งเป็นเจ้าของแบบว่าลิขสิทธิ์ที่แท้จริงด้วยนะครับ
อ่า
อันนี้เลยก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าหนัง Live Action Gundam เนี่ยมันจะออกมาถูกใจแฟนคลับหรือว่าถูกใจคนดูทั่วไปหรือไม่นั่นเอง
จริงผมว่าไลฟ์เลยก็ได้นะเนี่ยผมเปลี่ยนวิดีโอข้างหลังให้พี่ไปเรื่อยๆพี่ก็นั่งคุยไปเรื่อยมันก็ได้นะ
เออเอาไลฟ์เลยไหมไลฟ์เลยไหมอะ ไลฟ์ไหมล่ะ
<laughs> ผมพี่แม็กพร้อมแล้ว
พี่แม็กพร้อมไหมล่ะ
ได้หมด
เดี๋ยว
ยังไงก็ได้
พร้อมไหมเออมาดิมาเข้ามา แต่นี่อัดไว้อยู่ใช่ไหม
อัดอยู่
เออแล้วไลฟ์เลยไลฟ์ลงแม็กกี้เกมมิ่งเลยเดี๋ยวกูแชร์ลง
อ่ะแล้ว ไลฟ์ลงไหนนะ
MA Time เลยสัตว์มา
ได้ผมเนี่ยแล้วผมมีคลิปพักอยู่แล้วเนี่ยผมพักที่ให้พี่ที่โตเกียวได้
เออ
<laughs> พี่ก็แวะพักที่โตเกียว
ไปออนเซ็นดีกว่าไป
ไปออนเซ็นนะได้เดี๋ยวหาให้
เอออันนะ
เฮ้ยโทรมึงเปิดคลิปอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเราดูสุ่มเสี่ยงจังวะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต eSport นะครับซึ่งเป็นชื่อรายการโง่ๆที่ผมตั้งชื่อมาด้วยความไม่ตั้งใจ
เออ
นะท่านผู้ชมอยู่กับผมตรงนี้ครับกำพลมุรสุภไทยหรือ NBA Time
และผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับแม็กกี้เกมมิ่งครับ
คุณจะล้อเลียนผมทำไมตั้งแต่แรกวะเนี่ยอันนี้พี่แม็กซ์นะครับก็คือชายที่เรียกว่านำผมเข้าสู่วงการ
อะไร
e-sport 3 ปีที่แล้วตอน TI8 ไงปี 2018ไหมใช่ใช่ใช่เออ
ใช่เหรอ เออตามนั้นแหละ3 ปี
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นผมกำลังว่างงานอยู่ฮะพี่แม็กอยู่ดีก็โทรมาสวัสดีครับสนใจมาพากย์เกม Dota 2ไหม
ถามเลยตอนนู้นเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่วะไม่รู้เหมือนกันอ่ะจำไม่ได้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมจำได้ว่าตอนนั้นพี่แม็กกำลังเมาเหล้าอยู่
จำไม่ได้แล้วเหรอ
<laughs> ตอนที่โทรมาซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมาอยู่ในวงการ e-sport นะครับก็เริ่มมาพากย์
โอ้โห
e-sport แล้วก็พี่แม็กเนี่ยเป็นคนที่ผมนำพามาเพื่อที่มาทำคลิปด้วยกันเนื่องจากพี่แม็กเป็นคนเดียวเลยนะครับในช่วงเวลาที่ผมแบบว่าทุกข์ยากลำบากใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัววันที่ผมนั่งเศร้าอยู่พี่แม็กเนี่ยเป็นคนเดียวเลยฮะที่เอายามาให้ผมเม็ดหนึ่งสีส้มๆนะฮะแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวอันนั้นยาบ้าหรือเปล่ายาสีส้มๆเนี่ย
แถมปล่อยด้วยนะบอกว่าช่วงนี้ให้เม็ดละ70 บาทก็พอ
ได้เหรอวะ
แล้วตอนนี้ยังค้าอยู่ไหม
ไม่ค้าแล้วช่วงนี้เน้นเสพ
เรามาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับที่เราจะมารายงานกันนะฮะนั่นก็คือข่าวของ
Apex Legends
นั่นแหละครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันนะฮะในรายการ GLL Master Spring APAC South รอบ semi-final
ครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่ามีทีมจากประเทศไทยอยู่ทีมหนึ่งนะต้องบอกว่าฟอร์มแบบกำลังร้อนแรงแข่งมาสกอร์อยู่อันดับหนึ่งของตารางเลย
ชื่อทีมว่า
ชื่อทีมว่าต้มยำกุ้งรู้สึกลำดับโลกของเขาเนี่ยอยู่ประมาณอันดับ2ของโลกเลยฝีมือประมาณนี้เลยนั่นแหละก็มารายการนี้ก็สมราคาฝีมืออันดับ2ของโลกอยู่อันดับ1ของตารางเลยแข่งอยู่ดีไม่ว่าดีนักแข่งอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเด็กสเตอร์แบบอยู่ดีก็โดนปรับแพ้เพราะสาเหตุก็คือปวดขี้
อันดับ 2 เฮ้ย <laughs> อันนี้พูดจริงไหมเนี่ยอ่ะยังไงที่ทำไม
ก็คือแบบว่าแข่งน่าจะแบบว่าอาจจะตื่นเต้นหรืออะไรก็ตามกินของแสลงร่างกายเข้าไประหว่างการแข่งอยู่ดีก็น่าจะแบบบอกไม่ไหวแล้วขอเข้าห้องน้ำหน่อยระหว่างนั้นก็อยู่บ้านกับเมียเมียแบบอาจจะชื่อเตยบอกเอ้ยเตยเตยมาเล่นแทนหน่อย
เดี๋ยว
เออ
อันนี้ชื่อจริงใช่ไหมเนี่ยเอางี้เราไม่พูดชื่อเราเอาเป็นชื่อตัวย่อดีกว่านางสาวตอนางสาวตอ
นางสาวต่อ
นางสาวตอตอแหลไป
เออ <laughs> กูคิดไปทางนั้นเหมือนกันชื่อย่อแปลกๆต่อมาเล่นแทนเราหน่อยปวดขี้ไม่ไหวแล้วขอไปก่อนโดยที่ลืมตัวว่าแข่งอยู่ไปเข้าห้องน้ำปุ๊บแค่แบบเวลาแบบไปสั้นๆอ่ะออกปุ๊บแป๊บเดียวกลับมาประมาณแบบไม่เกิน 2 นาทีอะไรเงี้ย
เออ เออ ปึ๊บ ประมาณ โอ้ นี่คือเร่งอะนะเด็กสเตอร์บอกว่านี่คือเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วก็แบบ
เออ
ปึ้ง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 คือแบบเอาขันมาแล้วก็จ้วงจ้วง เสร็จปุ๊บก็รีบ
แล้วกลับมาปุ๊บก็เรียบร้อยโดนปรับแพ้เพราะว่าเอาคนอื่นมาเล่นแทนตัวเองซึ่งในโลกของ e-sport เนี่ยการกระทำแบบนี้เขาเรียกว่า smurf
การ smurf เนี่ยก็คือว่าเอาคนที่ไม่ใช่ตัวเองมาเล่นแทนไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นเก่งกว่าหรือจริงๆคนอ่อนกว่าเรียกว่า
เออ
smurf ไหม
smurf กว่าก็คือเอาแบบเหมือนร่างทรงอ่ะเอาแบบไม่ใช่ตัวเองอ่ะเป็นใครก็ตามนะครับ
เออ เขาก็เลยปรับแพ้ไป
ใช่
นะครับอันนี้คือปรับแพ้ทั้งทัวร์นาเมนต์เลยไหมหรือว่ายังไงครับสำหรับกรณีของเด็กสเตอร์เนี่ย
ปรับแพ้แค่ในเกมนั้นก็คือการตัดสินก็ยังยุติธรรมอยู่นะเพราะว่าเขาก็ตรวจสอบได้ว่ามันเกิดขึ้นแค่เกมนั้นจริงๆก็เลยปรับแพ้ในเกมนั้นไป
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าอันนี้ถามในฐานะของคนไม่รู้เนาะถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไปแข่งอย่างเงี้ยเนาะแล้วเกิดผมปวดขี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอที่ผมจะสามารถแบบว่าแก้สถานการณ์นี้ได้เพราะว่าเอาจริงคนปวดขี้อะท่านผู้ชมมันก็อั้นไม่ได้เปล่าวะต้องทำยังไง
มีผมรอแล้วสปอนเซอร์นี้เข้า
อ่ะ สปอนเซอร์อะไรวะ
แพมเพิร์ส
อ๋อรอเลยเหรออ๋อ
แพมเพิร์สสำหรับผู้ใหญ่เพื่อนบอกเอ้ยระเบิดมีเอ้ยของซ้ายมา
เพื่อนตกใจนะ
เพื่อนตกใจเฮ้ยมึงโดนยิงเหรอวะเปล่ากูขี้
ขี้ อ๋อคือเดี๋ยวนะอันนี้เอาจริงจังหน่อยคือไม่ว่าจะในกรณีไหนก็ตามคือไม่สามารถหาผู้เล่นมาแทนได้นะครับก็คือถ้าหากว่าคุณจะต้องตายก็ต้องปล่อยตายไปใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ทางเดียวเลยก็คืออาจจะทนอีกหน่อยเล่นให้จบแล้วก็ไปหรือถ้าทนไม่ไหวจริงก็ต้องปล่อยเมาส์ปล่อยให้ว่างอยู่งั้นตัวยืนอยู่เฉยปล่อยตายฟรีไปเลยอันนั้นคือกรณีที่แบบไม่ไหวแล้วจริงๆ
อืม แต่ว่าจากรายงานล่าสุดที่เราทราบมานะครับนั่นก็คือทีมเนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของทัวร์นาเมนต์อยู่นะครับเพราะว่าแต้มห่างมาก
คือก็ ยังอยู่ในอันดับหนึ่งอยู่เลยนะเพราะว่าห่างกับที่2มากต่อให้โดนปรับแพ้ในเกมนั้นไปที่2ก็ตามไม่ทันอยู่ดีเท่ากับว่าโอ้โหพี่แกนี่แบบเก่งจริงๆนะครับ
ครับผม แต่อันนี้คือก็ถือเป็นกรณีตัวอย่างนะที่อันนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆ e-sport หลายคนไม่ว่าจะเป็นเด็กๆน้องๆเนาะในอนาคตที่อยากจะแบบเข้าสู่วงการการแข่งขันแบบนี้ก็ดูว่าถ้าหากว่าคุณก่อนจะทำการแข่งขันเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะ
ครับผม
มาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็เป็นเรื่องของอีกหนึ่งเกมนะครับก็เป็น LOL นั่นเองครับทีมงานเปลี่ยนหน่อยสิทีมงานนะ
โอ้โหตอนนี้ นี่คนเข้ามาดูทักทายเรากันใหญ่เลยนะ
ด่าไอสัตว์หรือเปล่า
เอ้ยคนชอบเนี่ยขออ่านสักนิดนึง
ไม่ใช่ อ่านคอมเมนต์หน่อยก่อนที่จะไปข่าวที่2นะครับ
เนี่ยฮะอ่ะนี่มีคุณวันชัยบอกไมค์เสียงใสมากเลยครับอยากได้ยี่ห้อครับ
ยี่ห้อเอ้ยไม่ได้สปอนเซอร์รอสปอนเซอร์
รอกักที่ไว้ให้สปอนเซอร์
มาดูข่าวต่อไปกันเลยเดี๋ยว
อ้าวชิบหายทีมงานเราพิมพ์บอกไปแล้ว <laughs> โอ้โห
บอกเอา อะไรอ่ะเนี่ย นี่คือสาเหตุที่มึงต้องใช้ม33กินข้าวอยู่ทุกวันเนี่ย
เออ
โอเคมาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็คือเรื่องของ LOL นั่นเองครับที่ตอนนี้เขาจับมือกับค่ายเสื้อผ้าค่ายดังเลยนะครับที่ชื่อว่า Uniqlo นั่นเองนะครับที่โดยปกติแล้วนะครับเสื้อผ้า
เอ้ย
Uniqlo เนี่ยเขาจะมีคอลเลกชันที่ไปเรียกว่าไป collab นะครับกับเกมหรือว่าพวกการ์ตูนนะครับดังๆที่แบบว่าเอามาทำลายเสื้ออย่างที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมีทางด้านของ Dragon Ball นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันนะดาบพิฆาตอสูรซึ่งพอมาในซีซั่นนี้นะครับทางด้านของ
ฮะ ดาบพิฆาตศูนย์
Uniqlo เนี่ยก็จับมือร่วมกับทางด้านของ LOL นะครับเพื่อทำลายเสื้อออกมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลายเสื้อที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับซึ่ง4คนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากที่พวกเขาทำ MV เพลงที่ชื่อว่า Pop Slash Star ถูกไหมนี่ MV ด้านหลังเลยนี่ MV ด้านหลังเลยนี่เป็นสไตล์ออกแนว
โอ้โห
K-pop นะครับท่านผู้ชม
เคป๊อปแบบเอาตัวในเกมมา dance
ใช่แล้วก็
dance แบบคราวที่แล้วให้ดูหน่อย <laughs> อยาก
พวกลายเสื้อพวกนี้นะครับจริงๆเขามีการเล่นกันด้วยนะแบบมีตลาดมืด
จริงเหรอ
ว่าจริงๆบางคนเขาแบบมีเก็บกักสต็อกเก็บไว้แล้วเกิดแบบคนหาซื้อไม่ได้ก็คือค่อยมาปล่อยราคาที่มันสูงขึ้น
โอ้โหนี่มันมาลามมาแบบยันวงการแบบเสื้อ Uniqlo เลย
ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยกินทามะผมเคยโดนมาแล้วเสื้อของซาดาฮารุตัวสีชมพู
เออ
ซื้อ Uniqlo 390หรือ500นี่แหละแต่พอมาตลาดมืดขึ้นไป600 700เพิ่มราคาแบบราคาหิ้วไปอีก
โอ้โห
สำหรับอันนี้ก็เลยบอกกันไว้นะครับว่าใครที่อยากได้ให้เก็บจับจองเอาไว้หรือว่าเอาไว้ไปเก็งราคาก็เป็นไปได้
เสื้อซาดาฮารุครับ
เฮ้ย มาแล้วเสื้อซาดาฮารุพล
ไหนเฮ้ยมีจริงว่ะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยไปโดนล่อมาจะ600-700จากแค่ประมาณไม่ประมาณ 500เสียดิ
เสียไหม โอ้โห
ยอมดิสิ่งเพื่อสิ่งที่ต้องการอ่ะ
เอาเรื่อง
ของที่อยากได้ไม่มีคำว่าแพง
เซน reset
ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่านี่เป็นเทปแรกที่ผมกับพี่แม็กเนี่ยทำร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่พี่แม็กเองกำลังใหม่ในวงการนี้เดี๋ยวขอเวลาอีกประมาณสัก
ครับ เออ เออ เออ
3-4 คลิป 3-4 คลิป
อีก 3-4 คลิปนี่คือถอดเสื้อเต้นแล้ว
ไม่ใช่คือจะเลิกทำ
<chuckles>